สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda City Hatchback สำหรับคันนี้รุ่น SV CVT สีขาวแพลทินัม ราคา หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สำหรับสีขาวแพลทินัมเป็นสีมุกนะคะ จะมีค่าสีรวมอยู่ในราคารถ หนึ่งหมื่น บาท หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เป็นราคาที่รวมค่าสีเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับรถยนต์ Honda City Hatchback นะคะ มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี VTEC Turbo หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สามารถเลือกเติมน้ำมันได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า และสูงสุดที่ อี ยี่สิบ ความประหยัดสูงสุดของคันนี้นะคะ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถของลูกค้าเมย์เองค่ะ เตรียมส่งมอบฤกษ์ดี วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ติดต่อซื้อรถกับเมย์โดยการทักมาทางไลน์ค่ะ จากนั้นก็โทรคุยกันนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าอยู่ต่างประเทศค่ะ อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็จะเดินทางกลับที่ประเทศไทย ถึงไทยวันที่ เจ็ด และมารับรถวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ติดตั้งอะไรบ้างเดี๋ยวเมย์แนะนำกันนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อเซลเมโคราชฮอนด้าท่านใดสนใจกับการเลือกซื้อรถยนต์ป้ายแดงกับเมย์นะคะ เซลเมโคราชฮอนด้าสามารถทักแชทสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นได้นะคะ ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้าชื่อเดียวกับช่อง YouTube ค่ะ หรืออีกหนึ่งเพจนะคะ เซลเมโคราชฮอนด้าป้ายแดงหน้าเซฟวันค่ะ เมย์มีสองเพจนะคะ แล้วก็ตอบแชทเองทั้งสองเพจเลยค่ะ หรือท่านใดสะดวกกับการสอบถามรายละเอียดทาง ไลน์ นะคะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ นะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์ กดค้นหาตรงช่อง ไอ ดี นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ ค่ะ หรือท่านใดต้องการจองทันทีนะคะ ก็โทรมาได้ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจจองทันทีนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด และอีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า หก สาม หก สาม ห้า ทั้งสองเบอร์เมย์รับสายเองค่ะ เริ่มต้นการแนะนำนะคะสำหรับรถยนต์ Honda City Hatchback คันนี้นะคะ รุ่น SV CVT สีขาวแพลทินัมค่ะ เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ คันนี้นะคะติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งจัดเต็มทั้งคันติดตั้งอะไรกันบ้าง เริ่มต้นกันสำหรับฟิล์มนะคะ คันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิก สาม เอ็ม เกรด S Edition ค่ะ ลูกค้าของเมย์เลือกทุกบาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้อดีของฟิล์มเซรามิก สาม เอ็ม ในเกรด S Edition นะคะ ก็จะมืดด้านนอกค่ะ แต่ว่าใช้สว่างด้านใน กันความร้อนได้ดี ระบายความร้อนได้เร็วค่ะ อายุการใช้งานยาวนาน ในรุ่นนี้นะคะ ฟิล์มเมย์ก็ออกบัตรรับประกันให้ เจ็ด ปีเต็ม ติดตั้งที่ศูนย์นะคะ โดยช่างฟิล์มของ สาม เอ็ม ค่ะ ด้านหน้าในรุ่นนี้นะคะ มาด้วยกระจังหน้าชิ้นใหญ่ดีไซน์สปอร์ตเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daylight หรือว่าไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ จะติดทุกครั้งที่ลูกค้าสตาร์ทรถนะคะ ก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่เวลากลางวันได้มากยิ่งขึ้น เวลาขับรถคันที่สวนผ่านไปผ่านมาก็จะสามารถมองเห็นนะคะ ไฟที่เปิดเวลากลางวันค่ะ คันนี้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ชิ้นงานชุดนี้เรียกว่าโมดูโลโมไอค่ะ ประกอบไปด้วยสเกิร์ตทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ด้านหน้า หนึ่ง ชิ้น ด้านหลัง หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ด้านข้างทั้งสองฝั่งรวม สี่ ชิ้นค่ะ ด้านหน้าชิ้นงานเป็นโมไอนะคะ ชิ้นใหญ่ติดตั้งบริเวณใต้กันชนด้านหน้านะคะ ชิ้นงานทำสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับสีดำเงาค่ะ เวลาติดตั้งแล้วนะคะ รถก็จะดูสวยงามแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้น อีกทั้งการติดตั้งสเกิร์ตนะคะ ยังเป็นเกราะป้องกัน เวลาที่รถไปครูดไปชนนะคะ ก็จะโดนในส่วนของชุดแต่งที่เป็นสเกิร์ตก่อน เวลาซ่อมนะคะ ก็ถอดซ่อมได้สำหรับชิ้นงานของสเกิร์ต หรือสามารถเคลมประกันนะคะ กรณีแตกหักก็สามารถเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้ ประกันเมแจ้งความคุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยนะคะ สามารถเข้าซ่อมที่ศูนย์ Honda ได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ติดตั้งคิ้วตกแต่งซุ้มล้อหน้าค่ะ ชิ้นงานเป็นโครเมียมนะคะ ติดตั้งที่ด้านบนของซุ้มล้อแบบนี้นะคะ พอติดตั้งแล้วรถก็จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ชิ้นงานเป็นโครเมียมด้านในเป็นสีดำเงา แล้วก็มีคำว่า City แบบนี้ค่ะ สามารถติดตั้งได้ทั้งในรุ่น สี่ ประตู และ ห้า ประตูค่ะ ด้านบนก็จะมีในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดเป็นของแท้ค่ะ ช่าง Honda จะทำการติดตั้งให้นะคะ ของแท้จะมีตัวล็อกนะคะ เป็นตัวล็อกที่ยึดระหว่างคิ้วกันสาดเข้ากับตัวรถนะคะ ทำให้ยึดติดแน่นนะคะ แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานค่ะ ในรุ่น เอส วี นะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มือจับประตูจะเป็นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ สำหรับรุ่น เอส วี เป็นรุ่นเดียวที่มือจับประตูด้านนอกเป็นโครเมียมค่ะ สวยสปอร์ตนะคะ รับกับชุดแต่งที่เป็นคิ้วตกแต่งซุ้มล้อด้านหน้าเลยนะคะ สำหรับมือเปิดประตูด้านนอก สเกิร์ตด้านข้างนะคะ ชิ้นงานเป็นของโมดูโลค่ะ ทำสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำเงาแบบนี้ค่ะ ติดที่ด้านข้างของตัวรถทั้งสองฝั่ง แล้วก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์ของคำว่าโมดูโลนะคะ ติดตั้งที่ชิ้นงานของสเกิร์ตด้วย บ่งบอกของความเป็นชุดแต่งแท้จาก Honda ค่ะ คันนี้ทำเคลือบเซรามิกด้วยนะคะ สำหรับเคลือบเซรามิกเป็นของน้ำยาของ สาม เอ็ม ค่ะ แพ็กเกจรับประกันให้ สาม ปีเต็มนะคะ แพ็กเกจมีทั้งหมด หก ครั้ง ครั้งแรกนะคะ เมย์ทำให้เลยก่อนส่งมอบรถนะคะ โดยที่ไม่ตัดแพ็กเกจค่ะ ช่างก็จะทำการลงน้ำยาขัดเคลือบนะคะ แล้วก็ลงน้ำยาเคลือบเซรามิกให้นะคะ รถก็จะดูเงางาม สีรถก็จะสดใส เวลามีรอยขีดข่วนก็จะเห็นได้ยากค่ะ ทำซ้ำทุก หก เดือนนะคะ สามารถนำรถเข้ามารับบริการเคลือบเซรามิกซ้ำได้ ที่ศูนย์ที่ซื้อรถนะคะ เมย์ประจำอยู่ที่โคราชฮอนด้า สาขาตรงข้ามตลาดเซฟวันนะคะ ก็สามารถนัดหมายก่อนเข้ารับบริการได้ค่ะ ในแต่ละครั้งนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ก็แนะนำให้เข้าช่วงเช้านะคะ แล้วก็นัดหมายกับเมย์ล่วงหน้าค่ะ มีค่าบริการ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทต่อครั้งค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะติดตั้งสเกิร์ตของโมไอค่ะ ชิ้นงานโมไอนะคะ ดีไซน์แบบท่อคู่แบบนี้ แต่ว่าไม่ใช่ท่อจริงนะคะ เป็นการตกแต่งของสเกิร์ตเท่านั้นค่ะ สวยสปอร์ตมากๆนะคะ ชิ้นงานทำสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับสีดำเงาค่ะ แล้วก็มีท่อคู่แบบนี้เป็นโครเมียมนะคะ ติดตั้งแล้วรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านบนก็จะติดเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สอง จุดนะคะ ทำสีเดียวกับตัวรถ เซ็นเซอร์จะส่งเสียงร้องเตือนเวลาที่ผู้ขับขี่ใส่เกียร์ อาร์ หรือว่าเกียร์ถอยหลังนะคะ เวลาใกล้สิ่งกีดขวาง เซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางก็จะร้องเตือนถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยิ่งใกล้ยิ่งร้องถี่ขึ้น ผู้ขับขี่ก็สามารถแตะเบรกหรือว่าหยุดรถได้ทัน ป้องกันการชนด้านหลังค่ะ นอกจากจะฟังเสียงเซ็นเซอร์แล้วนะคะ ยังสามารถมองภาพจากกล้องมองหลังประกอบได้อีกด้วยนะคะ กล้องมองหลังนะคะ ก็จะแสดงภาพจากกล้องด้านหลังนะคะ สามารถมองได้เลยที่หน้าจอเครื่องเสียงค่ะ สามารถปรับมุมมองได้ถึง สาม ระดับด้วยกัน เพราะฉะนั้นเวลาถอยหลังนะคะ ก็จะเห็นทั้งภาพและได้ยินทั้งเสียงค่ะ ประตูด้านหลังนะคะ เปิดง่ายมากๆค่ะ จุดที่เปิดจะอยู่ใต้โลโก้ Honda นะคะ กดแล้วก็ดึงขึ้นได้เลย ด้านหลังก็จะมีกระบะถาดท้ายนะคะ มีหมอนผ้าห่ม Enjoy Honda ค่ะ หมอนรองคอมีให้สองใบนะคะ Enjoy Honda สีแดง และที่หุ้มเบลต์นะคะ Honda สีแดงเช่นเดียวกัน มีไฟสองห้องสัมภาระท้ายนะคะ ด้านล่างก็จะมีล้ออะไหล่แม่แรงเครื่องมือค่ะ จะอยู่ด้านล่างนะคะ ชุดอุปกรณ์มาตรฐานประจำรถ ด้านล่างอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นล้ออะไหล่ค่ะ สีดำๆอยู่ด้านล่าง จัดเก็บให้อย่างสวยงามนะคะ เวลาเปิดประตูท้ายนะคะ ก็สามารถยกของขึ้นและลงได้อย่างสะดวก นอกจากนี้นะคะ ในรุ่นนี้ยังสามารถปรับพับเบาะนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางสิ่งของได้มากยิ่งขึ้นค่ะ อเนกประสงค์มากๆนะคะ เวลาพับนะคะ ก็จะมีตัวสลักดึงอยู่ด้านบนเบาะ งัดมาแบบนี้แล้วก็ดึงเบาะลงมาได้เลยค่ะ เบาะก็จะปรับพับแบบนี้เรียบเลยนะคะ สามารถวางของได้อีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ จะนั่งฝั่งหนึ่งนะคะ วางของฝั่งหนึ่ง หรือถ้ามีของเยอะๆก็สามารถปรับทั้งปรับทั้งหมดได้เลยนะคะ ก็จะเรียบลงไปหมดเลยค่ะ อเนกประสงค์มากๆนะคะ สำหรับคันนี้ Honda City Hatchback ในรุ่น เอส วี นะคะ เป็นรุ่นรองท็อป สิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างครบนะคะ เบาะเป็นเบาะหนัง สีดำค่ะ ตกแต่งด้วยขอบสีครีมแบบนี้นะคะ ภายในเป็นโทนดำค่ะ แล้วก็หลังคาเป็นสีเบจค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามด้านบนเวลาเหยียบเบรก แสงไฟเบรกก็จะแสดงได้อย่างชัดเจนนะคะ ทำให้รถคันด้านหลังมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้น มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง มีเสาอากาศครีบฉลามนะคะ ตรงนี้ติดตั้งมาจากโรงงาน ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มค่ะ ล้อก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ดีไซน์สปอร์ต เป็นโครเมียมตัดกับสีเทาเข้มค่ะ เป็นแบบน็อตสี่รูนะคะ มาด้วยยางติดรถยนต์ของ Maxxis ขนาดของยาง หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ หนึ่งห้า ล้อแม็กขอบ สิบห้า ค่ะ ไปดูภายในกันบ้างนะคะ สำหรับภายในประตูก็เปิดได้กว้างนะคะ ก้าวขึ้นก้าวลงได้อย่างสะดวก คันนี้ติดตั้งคิ้วบันได แอล อี ดี ค่ะ แบบมีไฟนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังอย่างที่เมย์บอก แล้วก็ตกแต่งเดินด้ายด้วยตะเข็บสีครีมนะคะ เป็นครีมครีมเทาๆ แล้วก็จะมีตกแต่งตรงนี้ด้วยค่ะ ขอบ สวยสปอร์ตมากๆนะคะ แล้วก็เบาะนั่งขนาดใหญ่โอบกระชับด้านข้าง นั่งสบายทุกตำแหน่งที่นั่ง มีถุงลมนิรภัยอยู่ในเบาะนะคะ ที่เบาะคู่หน้า แล้วก็มีที่พวงมาลัยหนึ่งจุด คอนโซลด้านหน้าหนึ่งจุดค่ะ รวมสี่จุดด้วยกันสำหรับถุงลมนิรภัยในรุ่นนี้ค่ะ เข้ามาภายในนะคะ คันนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านขวาของพวงมาลัย เวลาสตาร์ทก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้งนะคะ กุญแจต้องอยู่ในรถนะคะ กุญแจจะเป็นแบบนี้ เป็นกุญแจ smart key ค่ะ พกติดตัวไว้นะคะ เวลาจะเข้ามาในรถนะคะ ก็อาจจะอยู่ในกระเป๋าก็ได้ หรือว่าวางในรถก็ได้นะคะ ก็สามารถกดสตาร์ทได้ ตำแหน่งจะต้อง ตำแหน่งเกียร์จะต้องอยู่ที่เกียร์ P นะคะ พอสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบไฟต่างๆ มาตรวัด แอร์ เครื่องเสียงก็จะทำงานแบบนี้ค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ จับถนัดมือสะดวกสบายสวยงามสปอร์ตมากๆ รวมถึงคันเกียร์นะคะ ก็จะหุ้มหนังแล้วก็ตกแต่งด้วยตะเข็บแบบนี้นะคะ แบบเดียวกับพวงมาลัยเลยค่ะ คอนโซลด้านหน้า แผงข้างประตูค่ะ ดีไซน์เหมือนกันเลยนะคะ หน้าจอเครื่องเสียงเป็นจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ ขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ มาพร้อมกับกล้องส่องภาพด้านหลังนะคะ สามารถปรับมุมมองได้ สาม ระดับ มุมกว้าง มุมปกตินะคะ แล้วก็มุมสูงเวลาถอยใกล้ฟุตบาทก็สามารถกดเลือกดูได้ มีเส้นกะระยะบอก เวลาใกล้สิ่งกีดขวางนะคะ แนะนำไม่ให้ใกล้เกินเส้นปะตรงนี้นะคะ เพราะตรงนี้เป็นตัวกันชนของรถแล้วนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาถอยหลังมองกระจกหลังกระจกข้าง แล้วก็มองภาพที่หน้าจอประกอบได้เลยค่ะ ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ กดออโต้ไฟออโต้ทำงาน หรืออยากจะปรับเองก็หมุนได้ค่ะ ลดพัดลมเพิ่มพัดลม ใช้วิธีหมุนนะคะ กายสัมผัสง่ายๆเลยค่ะ แต่ว่าหรูหราแล้วก็สปอร์ตมากๆ อุณหภูมิเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ สิบแปด องศา เวลาเพิ่มอุณหภูมิให้หมุนด้านขวา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบแปด องศานะคะ เป็นแอร์อุ่นๆ เอาไว้เปิดเวลาหน้าหนาวนะคะ แต่บ้านเราร้อนก็สามารถปรับอุณหภูมิได้เลยตามความต้องการค่ะ ตรงกลางจะเป็นการเลือกโหมดนะคะ ว่าจะให้ลมแอร์ออกด้านไหน เช่น ออกด้านหน้าอย่างเดียว ออกด้านหน้าด้วยลงเท้าด้วย ลงเท้าอย่างเดียว ลงเท้าด้วยไล่ฝ้าด้านหน้าด้วยนะคะ ก็หมุนเลือกใช้ตามความต้องการได้เลย ไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังเวลามีฝ้าเกาะกระจก ไม่มีก็กดปิดออกไปนะคะ เอ ซี off เวลาที่แอร์ไม่เย็นให้สังเกตนะคะ ว่าเป็น off อยู่หรือเปล่า ให้กดเป็น on ค่ะ อากาศหมุนเวียนอยู่ภายในรถนะคะ หากต้องการให้อากาศภายนอกเข้ามา ก็กดปิดไฟสีส้มนะคะ แต่โดยปกติถ้าเปิดแอร์ขับรถนะคะ แนะนำให้ปิดนะคะ ไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามา ให้อากาศหมุนเวียนอยู่ภายในรถค่ะ Max Cool นะคะ เวลากด อุณหภูมิลดต่ำสุดนะคะ แล้วก็พัดลมเพิ่มแรงสุด ทำให้ห้องโดยสารเย็นเร็วเวลากดใช้ Max Cool ค่ะ จอดรถตากแดดเข้ามาในรถใหม่ๆอาจจะร้อนนะคะ ก็สามารถกด Max Cool ปุ่มเดียวเย็นสบายทันใจนะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับระบบแอร์ของรถยนต์ Honda City Hatchback ในรุ่นนี้ค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีช่องเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ สามารถนำสายชาร์จโทรศัพท์ที่เป็นสายแท้นะคะ มาเชื่อมต่อช่องนี้ได้เลย ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ช่องจ่ายไฟนะคะ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง ตำแหน่ง ซื้อที่ชาร์จแบตในรถยนต์นะคะ ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มาเพิ่มเติม เป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้ค่ะ ในรุ่นนี้มีพนักเท้าแขนด้วยเป็นกล่องเก็บของค่ะ หุ้มหนังนะคะ ตัวนี้ หรูหราสปอร์ตมากๆ เบรกมือค่ะ ใช้งานดึงขึ้นปลดเบรกบีบ แล้วก็ปล่อยลงแบบนี้นะคะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชาก ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลค่ะ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ความประหยัดสูงสุด ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ P จอดค่ะ R ถอยหลัง N เกียร์ว่าง D เดินหน้าค่ะ S เดินหน้าเหมือนกัน เอาไว้เวลาเร่งแซงต้องการความสปอร์ตความแรงความเร็วนะคะ ก็สามารถดึงมาที่เกียร์ S ได้เลยค่ะ Econ Mode นะคะ เวลาเรากดนะคะ ก็จะมีรูปต้นไม้สีเขียวขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์แบบนี้นะคะ เอาไว้กดใช้เวลาที่ขับในเมืองต้องการความประหยัดเพิ่มมากยิ่งขึ้น ความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกดใช้ได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าเวลาเราใช้ Econ Mode เครื่องยนต์ เกียร์ คันเร่ง แล้วก็ระบบปรับอากาศ จะ save การทำงานนะคะ ก็เหมาะสำหรับการขับความเร็วต่ำนะคะ ไม่เกิน หกสิบ ก็สามารถกดใช้ได้ ยกเลิกการใช้ก็กดปุ่มเดิมค่ะ ไฟสีเขียวก็จะหายไปแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราขับความเร็วสูงมากกว่า หกสิบ ก็ไม่ต้องกดใช้ก็ได้ เนื่องจากว่าคันนี้ก็ประหยัดอยู่แล้วนะคะ มาตรวัดหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบวงกลม ตัวเลขเป็นแสงสีขาวแบบนี้นะคะ อ่านค่าได้ง่าย รอบเครื่องยนต์ รอบความเร็ว นาฬิกาบอกเวลา เลขไมล์รวม ตำแหน่งเกียร์ค่ะ เกียร์ P อุณหภูมิภายนอกนะคะ แล้วก็ปริมาณน้ำมัน การปรับตั้งเวลานะคะ ก็ปรับ ด้านขวา เอ่อ ขอ ขออภัยค่ะ ด้านซ้ายของมาตรวัดนะคะ ก็สามารถกดเลือกได้เลย กดปุ่มนี้นะคะ กดไปเรื่อยๆ จนกว่านาฬิกาจะกระพริบค่ะ จากนั้นก็เพิ่มได้เลย ตอนนี้ เก้าโมง ห้านาทีค่ะ กดค้างก็ได้นะคะ ตัวเลขก็จะวิ่งเร็วๆแบบนี้เลย เก้าโมงห้านาทีค่ะ อุ๊ย เกินก็กดลบลงมาค่ะ แล้วก็กดปุ่มนี้ค่ะ เพื่อเซตตั้งค่า เรียบร้อยค่ะ การตั้งนาฬิกา ไฟด้านบนนะคะ ก็เปิด กดเข้าไปค่ะ กดเปิดกดปิด ไฟเก๋งค่ะ เอาไว้ตรงกลางคือเวลาที่เราเปิดประตูรถก็จะติดนะคะ แล้วก็จะมีออนตลอด ออฟตลอดนะคะ ก็กดเลือกใช้งานตามความต้องการได้เลยค่ะ มือเปิดประตูด้านในนะคะ ก็จะเป็นโครเมียม หรูหราสปอร์ตมากๆค่ะ แผงข้างประตูนะคะ ก็จะมีในส่วนของการควบคุมกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้า มี central lock นะคะ ล็อกปลดล็อกนะคะ ล็อกกระจกนะคะ ก็กดให้มีไฟสีส้ม ล็อกได้สามบานนะคะ ผู้โดยสารสามบานนี้จะล็อกได้ จะไม่สามารถเปิดปิดได้เลย ถ้าเรากดล็อกเอาไว้ แต่ว่าบานฝั่งคนขับนะคะ ก็ล็อกไม่ได้เป็นออโต้ค่ะ ฟิล์มนะคะ โลโก้ฟิล์ม ถ้าอยากลบนะคะ ให้เอาสำลีชุบแอลกอฮอล์ เจลล้างมือแอลกอฮอล์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดได้เลย ฟิล์มภายในนะคะ อย่างที่เมย์บอก ใสสว่างใสเคลียร์จากภายในเลย ลูกค้าเลือก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกบานนะคะ มองภายในสว่างมากๆ แต่ภายนอกจะดูมืดนะคะ มองเข้ามาไม่ค่อยเห็นด้านในนะคะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวได้มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับการติดตั้งฟิล์มเซรามิก สาม เอ็ม ในเกรด S Edition ค่ะ สำหรับรถยนต์ Honda City Hatchback ในรุ่นนี้นะคะ เมย์มีรถพร้อมส่งมอบ ท่านใดสนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นตอนนี้มีในส่วนของโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ฟรีประกัน อุปกรณ์ตกแต่งของแถมจัดเต็มนะคะ ภายใต้การดูแลของเซลเมโคราชฮอนด้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมทักหาเมย์ได้ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้าหรือเพจสำรองเซลเมโคราชฮอนด้าป้ายแดงหน้าเซฟวัน หรือแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ ค่ะ ทักมากันได้นะคะ เมย์ตอบเองคนเดียว ไม่มีแอดมินนะคะ ทำใบเสนอราคาให้เองนะคะ แล้วก็รับสายเองหากลูกค้าสนใจกับการจองทันที ก็โทรมาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด และอีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า หก สาม หก สาม ห้า ค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันได้ใหม่คลิปถัดไป จะเป็นรถยนต์รุ่นไหนของเมย์ที่ได้เตรียมส่งมอบก็จะมารีวิวให้ชมกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย ถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมย์ได้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดเปิดเอาไว้ เวลาเมย์ลงคลิปใหม่ๆจะได้มาชมกันเยอะๆนะคะ วิวเยอะๆก็เป็นกำลังใจให้เมย์ แต่ว่าวิวน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงก็ทำให้ดูอยู่ดีนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย เจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณแล้วก็จากลาไปก่อน สวัสดีค่ะ